ดีเด้อตาตุงขับหมู่บ้านบ่ หักของเขา
ทำเขายากเลยแหละ
หักหักของเขานี่ยากเลยแหละ
ซื้อรถใหม่ให้เขาเลย
โอ้ยได้ซื้อรถใหญ่ <laughs> หักแตกเลยเลยโอ้เดี๋ยวดูฝาท้ายก่อนครับว่าปิดได้หรือเปล่า โอ้ อันนี้ต้องเฮ็ดไหมยังไงไหมเนาะอ่ะสวัสดีอีกสักครั้งครับผมอีกสักรอบ จับ เจ้าอะไรเนี่ย ตั้งแต่มันเป็นรุ่นยังเนี่ย ถามเลย ขี่มือว่านยังไม่ได้หูเลยว่ารุ่นยังเนี่ย
อีตัวนี้แม่นิสสันบอก
นิสสันบ่บิ๊กเอ็มบ่
จะเอิ้นนิสสันโปรอ่ะ
นิสสันโปร นี่ครับอันนี้เพิ่นเอามาเฮ็ดยังเนี่ย ฮะ
มาเบิ่งท้ายวะ
<laughs> อ๋อ นี่บ่ มาเฮ็ดนี่บ่
เออ
โอ้
เปิดเปิดเปิดอะไรเนี่ยเบิ่งให้เบิ่งเบิ่งหน่อยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเจ้าเปิดจังไรเนี่ยยกยกไหนวะเนี่ย แม็กไลเนอร์ไหม อันนี้ถอดออกไหนเลยวะเนี่ย อู้ คน รับงานหยาบแล้ว เอ้มเพิ่นเอาไปคนยังวะ นึกพี่ ยังเนี่ย ยังเนี่ย
เอาไว้เอาไว้สิเฮ็ดอยู่
บ่
เปิดเพิ่มมันเฮ็ด
โอ้อันนี้ของเจ้าบ่ แกน่าจะเอาไปขน เกลือนะครับทุกคน แหมว่ะ พออยากเห็นสภาพภายในแต่ว่าสังเตีย อู้ โยกได้เลยอ่ะ แต่เครื่องนี่ยังปึงปังอยู่นะครับทุกคน ดูสภาพเลยสิ เออคัสซี่ไหม เว้ย
เอาสีเป๊ะ
คัสซี่เป๊ะบ่
เป๊ะเลย
แม่นบ่
เป๊ะเลย
โอ้โห ดีเด้อตาตุงขับหมู่บ้านบ่ หักของเขา
ทำเขายากเลยแหละ
หักหักของเขานี่ยากเลยแหละ
ซื้อรถใหม่ให้เขาเลย
โอ้ยได้ซื้อรถใหญ่ <laughs> หักแตกเลยเลยโอ้เดี๋ยวดูฝาท้ายก่อนครับว่าปิดได้หรือเปล่า โอ้ อันนี้ต้องเฮ็ดไหมยังไงมันเนาะ
ตกใส่ขาด้วย
ฮะ
เออ
ต้องเฮ็ดไหมยังไงมันเนาะ
เห็นไหม ดัดสันเออ
ดัดดัดสัน บ่
สันหกสองศูนย์
บ่บ่เคยได้ยินว่ะบ่แม่นบ่แม่นนิสสันเลยเนาะ
เออแต่ก่อนมันก็เป็นดัดสันแล้วก็จึงมาขึ้นนิสสัน
อืม กู ดัดสัน แม่เพิ่นเอาไปขนอย่างข้างแน่ครับ น่าจะขนไม้ขนขี้ยางขนอะไรนะครับทุกคนมันเลยผุขนาดนี้ โมเมนต์เจ้าต้องขึ้นกระบะให้เพื่อนใหม่เหมือนเลยบ่ ฮะ แค่ปูซื่อๆบ่
เก็บปิดฝาใต้ได้มัน
อ๋อ <laughs> แค่ปิดฝาท้ายได้ <laughs> เห็นแค่ปิดฝาท้ายได้เจ้าก็เฮ็ดพูดแล้ว อือหือ สุดจัดมากครับทุกคน ไม่รู้ว่าช่างเตี้ยจะทำยังไงนะ แต่ได้ขับภายในนี่ได้ขับเมื่อวานนี้ถือว่าโอเคเลยครับทุกคน แกเอามาให้ช่างเตี้ยทำครับเมื่อวานก็เลยลองขับดู แต่ดูแล้วแบบ น่าจะ งานหยาบเอาเรื่องอยู่ครับช่างเตี้ยเจอแบบนี้นะ โชว์ช่างเตี้ย แกรับทำครับรับทำดัมรับทำอะไรนะ แต่สภาพ ก็น่าจะ เหมือนจะหักครึ่งนะทุกคน ไป นี่ มาถ่ายให้ดูครับว่าเอามาทำอะไรเนาะทุกคนเนาะ จะได้รู้กัน ไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ